สวัสดีท่านอยู่กับผมเป็นต้นฝรั่งคนหนึ่งครับวันนี้มาสอนเล่น เกรดสี่กัน ผิด deck แป๊บหนึ่ง หยิบ deck ผิดมาว่าแล้วทำไม เฮ้ย ทำให้มันแตกกันเรียบร้อยแล้วไอ้พวกเด็กเนี่ย นะครับผมทำให้มันแตกกันแล้ว แป๊บหนึ่งนะจัดให้มันแตกกันกัน โอเค หน้าแตกกันเรียบร้อยแล้ว โอเคครับก็ เริ่มกันเลยขั้นแรกก็จั่วการห้าใบก่อนนะครับ สอนเล่นกันอย่างไม่รู้ละเอียดหรอ ฮะ ก็ stand up vanguard ถ้าเขาเริ่มก่อนเราก็ draw turn แรกตีไม่ได้นะ turn แรกตีไม่ได้นะผมก็ไล่ย้าย ผมชอบย้ายมองเงี้ยแล้วก็แบบ call ตัวเก่งๆไว้อย่างนี้ ผมย้ายมานี่ละกันโอเคครับจบ turn ครับ เอาละมือไหนถ้าเขาตีมาแล้วเราไม่ป้องกันเราก็เช็คครับ มาใกล้ๆดิ เนี่ยถ้าไอเนี่ยเนี่ยหงายหกใบเมื่อไหร่แพ้ครับ ถ้าเราก็ draw ride สโมกเกลดากอน คอแอมเบิร์ด เราจะวัดกันที่พลังครับ เก้าพัน ตีถ้าเขาไม่ป้องกันก็เข้าหนึ่ง damage ถ้าเขากันก็ลองเช็คเขาว่าจะได้ trigger ไหมไม่ได้ครับ ก็ตายเขาแล้วก็สามารถกันได้ นะครับผม การเช่นห้าพันได้ครับส่วนนี้เนี่ยถ้าเป็นรูปสามารถ intercept ได้ครับ ส่วนเกรดสามสามารถป้องกันได้ครับสำหรับมือใหม่นะ ถ้าคนรู้แล้วก็ขอโทษที รับ stand draw แล้วก็ ride เป็นโคโดเจดากอน เสร็จแล้ว สามารถ call ตัวอะไรก็ได้ลงมา ใช่ผม call ตัวนี้ รวมนี่หมื่นห้าตีไม่สามารถเช็คได้นะเช็คได้แต่เกรดสามนะ นี่ครับตีก็เป็นหมื่นหกใช่ไหมเปิดเช็ค second check มันสามารถเช็คได้สองใบนะเกรดสามอ่ะ อ่ะก็กันไปนะสมมุติ เขาตีมาก็กันหมื่นหนึ่งเลย จะได้เช็คไหมครับ มาถึงการใช้ stride แล้ว stride คือทิ้งการ์ดเป็นมือแบบ ทิ้งการ์ดอะไรก็ได้ให้มันเป็นถึงเกรดสามอ่ะผมทิ้งเกรดสองกับเกรดหนึ่งนะ ก็ทำการ stride ได้ครับ skill ครับถ้ามี เนี่ยไอไอน่ะไอน่ะน่ะน่ะที่หงายน่ะ สี่ใบนะ skill ตัวนี้ก็จะมา ส่วน skill นี่ก็คือการเตะการเตะหมายถึงการเอาน่ะเข้าใต้กองการ์ด โอเคก็จะมาสี่ใบแล้วก็ตีใช่ไหมนี่ตีไปนะสมมตินี่ตีเช็คได้สี่ใบครับ ต้องให้ได้ ศูนย์ หนึ่งสองสามครับ ถ้าไม่ได้ก็ ก็จบครับ เพราะ skill มันคือแบบถ้าได้หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองสาม ก็กลายเป็น turn เราส่วนนี้ก็ลงช่อง drop ก็สามารถ stride ได้อีกครับ ก็เล่นง่าย ๆครับ ไม่ยาก เท่าไหร่ ส่วนเกรดศูนย์เกรดหนึ่งแล้วก็ เกรดสามไม่สามารถ intercept ได้นะครับ โอเคครับผม ก็จบไปแล้วนะ เล่นง่ายๆ สไตล์นนซ่า เกรดสี่ก็คว่ำไปที่เดิม คราวหลังจะมีการแข่งขันของผมกับคุณปาโมดก็อย่าลืมติดตามดู กันนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ จี การ์ด ยุคใหม่